รัฐมนตรีนะคะว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ พร้อมสนับสนุนการตั้งเกณฑ์ความผิดปริมาณฝุ่น รวมถึงบทลงโทษผู้ว่าราชการจังหวัดที่ละเลยไม่ควบคุมประชากรในพื้นที่ ควรบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด หากลดการเผาได้ก็จะช่วยลดฝุ่นได้มากนะคะ
ค่ะ
โดยในเรื่องนี้ค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ ท่านก็ได้กล่าวถึงมาตรการลดค่าฝุ่นละออง PM 2.5 ใน 17 จังหวัดภาคเหนือนะคะว่าปัญหาเรื่องฝุ่นละออง PM 2.5 เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศค่ะ ดังนั้นผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในพื้นที่ที่ประสบปัญหาต้องบรรจุในวาระการปรับปรุงสภาพให้ดียิ่งขึ้น ส่วนการจะวัดค่าปริมาณว่าเข้าเกณฑ์ความเสี่ยงที่ควรได้รับการปรับปรุง และเข้าข่ายไม่ดูแลพื้นที่ที่รับผิดชอบของผู้ว่าราชการจังหวัดนั้น ยังไม่ทราบรายละเอียด คงต้องรอให้ทางปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ตั้งเกณฑ์ขึ้นมานะคะ เนื่องจากเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ ส่วนจะมีบทลงโทษสำหรับผู้ที่ไม่กระทำการปรับปรุงพื้นที่ที่ตนเองดูแลรับผิดชอบอยู่ อาจต้องถูกโยกย้ายไปประจำการที่อื่น ซึ่งต้องดูตามผลงานค่ะ ทางนี้มองว่าการกระทำที่ทำให้เกิดค่าฝุ่นละออง PM 2.5 เพิ่มสูงขึ้นนะคะ เกิดจากการกระทำของคนมากกว่าภัยทางธรรมชาติค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดควรบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด ไม่ให้คนในพื้นที่กระทำการที่ทำให้เกิดฝุ่นละออง เช่นการเผาต่างๆ ก็จะสามารถช่วยลดค่าฝุ่นลงได้มากขึ้นอ่ะต้องช่วยกันแล้วนะ งั้นผู้ว่าเดือดร้อนเลยนะงานนี้
ใช่
<laughs> ต้องช่วยกันละค่ะ
ค่ะ